สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขก่อนออกสองตัวบน สูตรรู้ก่อนรวยก่อนค่ะสองสูตรง่ายๆย่อยๆวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหลักพันบวกกันสองครั้ง บวกหลักหมื่นสองครั้ง บวกในล่าง และบวกสี่คงที่ค่ะ สูตรที่สองนะคะจะเป็นหลักร้อยบวกกันสองครั้ง บวกหลักพัน บวกหลักหมื่น และบวกสิบล่าง บวกเก้าคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ บอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดนะคะ ว่าสูตรของเราเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่เลขเข้านะคะ เราก็จะนำมาคำนวณให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ เหมือนสูตรนี้นะคะ ที่เข้ามาแล้วถึงสามงวดติดๆด้วยกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดที่ผ่านมากันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น หก บวกหก บวกสี่ บวกสี่ บวกสาม และบวกสี่คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ สูตรที่สองค่ะ จะได้เป็น เจ็ด บวกเจ็ด บวกหก บวกสี่ บวกสอง และบวกเก้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สามสิบห้า ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขห้าค่ะ และเลขเด็ดสองตัวบนในงวดที่ผ่านมานะคะ นั่นคือ เจ็ดห้า ค่ะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ ในสูตรนี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขสองตัวบนในงวดที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันเลยค่ะ ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สี่ บวก สี่ บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก เก้า และบวก สี่ คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบสาม ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ สูตรที่สองค่ะ จะได้เป็น สี่ บวก สี่ บวก สี่ บวก หนึ่ง บวก เจ็ด และบวก เก้า คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเก้า ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเก้าค่ะ และเลขเด็ดสองตัวบนในงวดที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เราคำนวณได้นะคะ นั่นคือ สามสิบเก้า ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับหน้าหลังนะคะ ก็จะได้เป็น เก้าสาม ค่ะ ก็เลือกตัวเลขที่ตัวเองชอบกันเลยนะคะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปค่ะ เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดตั้งใจนะคะที่จะคิดแนวทางสูตรใหม่ๆ เพื่อให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย